สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์เนาะวันนี้นะคะเราก็จะมาดูตัวตนของคุณ แล้วก็พลังงานตัวตนของเขาก่อนเลยนะคะ ว่าพลังงานตัวตนของคุณ แล้วก็พลังงานตัวตนของเขานั้นเป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกของคุณได้ Knight of Wands The World Ten of Pentacles Four of Wands King of Pentacles คนทั้งคู่มีความรู้สึกดีต่อกันนะคะ Three of Swords เนี่ยต้องมีเหตุเฉลยนะคะ คือในฝั่งของคุณนะคะ มีความพยายามนะ พยายามที่จะกลับไปนะคะ กลับไปสู่สิ่งเก่าๆ หรือพลังงานที่พยายามที่อยากจะเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะคะ คือจะมีกรณีแรกเลยก็คือคุณยังมีความรู้สึกดีๆกับคนรักเก่า คุณพยายามที่อยากจะกลับไปหรือนึกถึงหวนถึงพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่อยากจะกลับไปในความสัมพันธ์เก่า หรืออยากจะทำกับกับคนเดิมๆในรูปแบบเก่าๆ หรืออยากจะปฏิบัติถึงสิ่งเก่าๆในตรงนี้คือมันเป็นความรู้สึกที่ดูเหมือนกับว่า คุณรู้แล้วว่าสิ่งที่คุณเคยทำอ่ะมันดี และในวันนี้คุณอาจจะทำไม่ดีอยู่ คุณอยากจะเหมือนกับย้อนเวลา หรืออยากจะกลับไปทำอย่างนั้นให้กับเขาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะนำสิ่งเก่าๆมาทำเป็นสิ่งใหม่ อย่างนั้นก็ได้ เพราะคุณมีความรู้สึกเหมือนกับคุณต้องการแก้ไข คุณต้องการเริ่มต้นใหม่ คุณต้องการแบบเยียวยาทำทุกทำทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มันก่อเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นหรือความสุขในตรงนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่ามีความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณต้องการให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปในทิศทางที่ดี เป็นไปที่ที่คุณตั้งใจเอาไว้อะหรือร้องขอให้คนเก่าๆกลับมาหาคุณก็ได้ เพราะคุณยังมีพลังงานที่เฝ้ารอ หรือพยายามหรือพยายามที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้คนเก่าๆนั้นกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ ในสิ่งที่เรามองเห็นเป็นพลังงานประมาณนี้นะ ประมาณเหมือนอารมณ์ว่าคุณต้องการให้สิ่งเก่าๆนั้นหวนกลับคืนมา หรือต้องการนำสิ่งเก่าๆเข้ามาแก้ไขหรือมาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างหรือสถานการณ์มันดีขึ้นนั่นเอง นะคะ คุณมีความพอพึงพอใจกับสิ่งที่นิ่งเงียบหายไปนั่นก็หมายความว่า คุณยัง มีความรู้สึกดีและยังโอเคกับคนเก่าๆคุณยังต้องการคนเก่าๆอยู่ คุณยังมีความสุขทุกครั้งที่นึกถึง หรือ จินตนาการถึงวันวานหรือเหตุการณ์เก่าๆเดิมๆในตรงนี้อยู่ หรือกับคนเก่าๆในตรงนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าในกรณีแรกอ่ะคุณต้องการเหมือนกับ ย้อนเวลาไปแก้ไขในเรื่องราวเก่าๆเดิมๆที่เคยผิดพลาดมา กับสองคุณต้องการให้คนเก่าคนเดิมในตรงนี้แหละหวนกลับคืนมา กับสามที่เรามองเห็นในตรงนี้ก็คือคุณต้องการนำสิ่งที่คุณนั้นเคยกระทำหรือ หรือเคยทำสิ่งใดอยู่ในตรงนี้แล้วคิดว่าดีอ่ะคุณจะทำแบบนั้นต่อไป อืม นะคะ เหมือนกับคุณได้รู้แล้วว่าวันนี้คุณผิดพลาด คุณจะไม่ทำให้ความผิดพลาดในครั้งนี้มันเป็นความผิดพลาดที่ ที่ไม่สามารถแก้ไขได้เพราะว่าในตอนนี้ดูเหมือนกับว่าคุณเริ่มรู้แล้วว่าคุณเริ่มผิด คุณเริ่มพลาดคุณจะเริ่มแก้ไขคุณจะรีบแก้ไขในตัวนี้นะคะในพลังงานคุณนะ คุณต้องการขอโอกาสหรือมีการเริ่มต้นใหม่ในตรงนี้นั่นเองนะในพลังงานนะ ส่วนเขาเองในตรงนี้นะคะมีความมั่นคงมีความรู้สึกดีแต่เขาก็แอบมีความเจ็บปวดใจ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกที่ คุณต้องการแก้ไขอะไรในบางสิ่งบางอย่างซึ่ง ในฝั่งเขามีความเจ็บปวดใจนั่นก็หมายความว่าคุณอาจจะทำผิดไปแล้วทำให้เขานั้นเจ็บปวดใจคุณอยากจะขอโทษขออภัยขอแก้ตัวก็เป็นได้ หรือเขาคนนี้อาจจะเป็นคนเก่าของคุณและคุณร้องขอให้เขากลับไปหาคุณเพราะว่าคุณรู้ว่าเขานั้นยังรู้สึกดี และ คุณเองก็ยังรู้สึกดีกับเขานั่นเองต่างคนต่างมีความรู้สึกที่ ที่ยังมีดีต่อกันแต่ว่าตัวเขาคนนี้มีความรู้สึกว่าคุณทำร้ายเขา คุณทำลายเขา คุณทำให้เขานั้นเสียใจคุณอาจจะนอกใจเขาหรืออาจจะทำอะไรที่แบบเป็นสิ่งที่ผิดบ่งบอกว่าคุณทำผิดในตรงนี้เกิดขึ้นแล้วคุณก็กำลังจะบอกว่าโอเคเดี๋ยวฉันจะทำใหม่ฉันขอแก้ตัวขอแก้ใหม่ นะคะปรับปรุงใหม่ประมาณนี้เดี๋ยวฉันจะพยายามทำให้คุณอารมณ์นั้น นะคะ แต่ว่าตัวเขากำลังบอกว่า ฉันเจ็บนะ ฉันรักคุณฉันมั่นคงอยู่ที่คุณฉันไม่เคยมีใคร แต่คุณทำฉันเจ็บปวดใจ ฉันเศร้า ฉันเสียใจ ประมาณประมาณอารมณ์ฉันแซดเนี่ย นะคะ อ่า นะ เขาบอกว่าเขามั่นคงอยู่ที่คุณเขารู้สึกดีอยู่ที่คุณเขารักคุณเพียงแค่คนเดียวแต่ว่าคุณทำเขาเจ็บปวดใจและการกระทำในตรงนี้มันเป็นการสื่อถึงการนอกใจเพราะว่าคุณนั้นเขามีความรู้สึกว่าคุณนั้นอ่ะมีอะไรที่ไม่เปิดเผยคุณไม่บอกเขา คุณ ทำอะไรลับๆทำอะไรเบื้องหลังเขา มีความลับกับเขาทำหลบๆซ่อนๆนะคะ มีมีเหมือนกับ เหมือนแอบทำอะไรตรงเนี้ยนะคะ เวลาเขาแล้วคุณก็ไม่สนใจเขา นะคะในช่วงเวลาหนึ่งคุณคุณมีความสุขอยู่อยู่กับเขา คุณให้ความสำคัญกับเขา แต่ในวันเนี้ย คุณเปลี่ยนไป คุณทำให้เขานั้นเศร้าโศกเสียใจ คุณไม่ทำในสิ่งที่คุณนั้นเคยกระทำ คุณ คุณทำให้เขานั้นมีความรู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไปคุณ คุณมีความลับกับเขา นะคะคุณทำบางสิ่งบางอย่างซึ่งสื่อถึงว่าคุณนั้น มีความลับซึ่ง ความรู้สึกในตรงนี้ไม่ใช่เขา คุณทำให้เขานั้นรู้สึก แอบไม่มั่นใจในตัวตนของคุณช่วงขณะหนึ่ง อืมแต่เขาก็ยังพอมีความเหมือนกับว่ามีความใจดีให้โอกาสคุณอยู่ นะคะในตรงนี้เนาะในพลังงานนี้ เพราะฉะนั้นแล้ว ความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณ ก็ยังต้องการโอกาส ยังต้องการที่อยากจะเริ่มต้นใหม่กับเขาคนนี้อยู่ นะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนเก่าหรือเป็นชาวต่างชาติ เป็นคนเดิมๆเป็นคนที่คุณนั้นเคยรู้จักกันมาแล้วและก็กำลังต้องการที่อยากจะให้เขานั้นหวนกลับมา นั่นเองหรือเป็นคนที่อยู่ทางไกลที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันคุณอยากจะพบเจอเขานั่นก็เป็นได้ นะคะในสิ่งที่เรามองเห็นที่ที่เรานั้นพบเห็นในตรงนี้แต่เขากำลังมองว่าคุณนั้นไม่ซื่อสัตย์กับเขา การกระทำของคุณนั้นไม่ซื่อสัตย์กับเขา เขาไม่ค่อยจะโอเคกับคุณสักเท่าไหร่แต่ว่าเขานั้นจะ ให้อภัยคุณแล้วก็ให้โอกาสกับคุณได้มีการแสดงตัวตนหรือการ ทำใหม่ในจุดนี้นั่นเองนะเพราะเขาเองก็มีความต้องการว่าตัวคุณนั้นยังสามารถที่จะเป็นครอบครัวเขามีความผูกพันกับคุณแล้วก็มีความรู้สึกดีเขามีความรู้สึกว่าคุณนั้นคือครอบครัวของเขา ถึงแม้ว่าตัวคุณเองยังยังไม่ได้สถานะจากเขาก็ตาม ถึงแม้ว่าตัวคุณยังยังไม่ได้เป็นอะไรกับเขาก็ตามเขามีความผูกพันเขารู้สึกเหมือนคุณเป็นนั้นเป็นครอบครัวของเขา หรือในบางเคสในบางกรณีก็อาจจะเป็นครอบครัวกันแล้วแล้วก็มีความรู้สึกดีต่อกันแล้วก็มีการทำ พลาดต่อกันแล้วก็มีการให้โอกาสซึ่งกันและกันในตรงนี้แต่ในบางเคสในบางกรณีอาจจะเป็นลักษณะที่แบบว่ามีความเป็นครอบครัวอยู่แล้วมีบุตรอยู่แล้วในตรงนี้คุณก็อาจจะ ลดสถานะของตนเองลงนะคะ ลดสถานะ หรือให้โอกาสกันและกันในตรงนี้แล้วก็รับ รับเลี้ยงลูกดูแลลูกตามฐานะตาม ตามเหมือนกับ ความ ความจำเป็นแล้วก็ตามหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบในตรงนี้นั่นเอง นะคะประมาณนั้นเนาะอืม แล้วเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ อยากจะออกมาบอกอยากจะมาสื่ออะไรกับคุณนะคะ ไพ่ล้อม Snow Reflect ตัวย่าออกมาอีกแล้ว ซิยา โอรัน นะคะ ใต้สำรับคือแรงโน้มถ่วงนะคะ คือแน่นอนนะคะ คือในความต้องการของคุณและของเขาในตรงนี้ ความต้องการยังเต็มเปี่ยมกันอยู่ในตรงนี้ แต่ว่านิ่งเงียบต่อกัน นิ่งเงียบใส่กันนะคะ มันจึงได้ ก่อเกิดเงาสะท้อนหรือความรู้สึกที่เหมือนกับในมุมมองที่ได้มีเวลาคิดกัน มีการทบทวนกันเกิดขึ้นนะคะ แล้วเราก็มองเห็นถึงตัวเขาเองอ่ะมีความรู้สึกที่ มีความแบบ มีอารมณ์เกิดขึ้น ในอารมณ์ในตรงนั้นก็คือมีความรู้สึกที่ดูดูเหมือนกับว่าเขานั้นคิดว่าตัวเขานั้นถูกกระทำ เป็นความที่รู้สึกเหมือนกับว่า ฉันถูกกระทำ คุณไม่น่าทำเขาแบบนี้เลย แล้วก็นึกถึง วันเวลาที่ก่อนที่จะมีคุณ และก็วันเวลาที่คุณนั้นต้องการเขา และในวันนี้ที่ถูกคุณทำร้าย เหมือนเขาเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างถูกย้อนถูกสะท้อน ถูกตีกลับหมดเลย หรืออาจจะตีได้ว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะทำกับคุณ และในวันนี้ถูกคุณกระทำ ก็เลยมีความคิดเหมือนกับว่า นี่แหละ ตอนที่เราทำเขาอ่ะไม่ได้รู้สึก แต่พอถูกเขากระทำอ่ะ รู้สึกเป็นไง อะไรประมาณอารมณ์นี้ก็ได้นะ เป็นการตอกย้ำตัวเองอย่างนั้นก็ได้นะ ขั้นในฝั่งของเขานะ ส่วนในฝั่งของคุณในตรงนี้นะคะ มีความรู้สึกเหมือนกับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอะ ที่มีอยู่ทั้งหมดทั้งมวลในตรงนี้มันได้หยุดนิ่ง ทุกอย่างมันได้หยุดนิ่งไป คุณนิ่งเงียบ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะนิ่งเงียบใส่ให้คุณ เขาอาจจะให้คุณนั้นแสดงทุกสิ่งอย่าง ทำทุกสิ่งอย่าง แสดงเอง รู้สึกเอง เจ็บเอง เริ่มต้นเอง อะไรอย่างเงี้ย คือทำทุกสิ่งอย่างเพื่อให้ได้เขามาในตรงเนี้ย เพราะในวันนี้คุณเงียบมั่ง มันก็เลยเป็นเหมือนกับ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันสื่อถึงความที่แบบเขาเคยทำยังไง วันนี้คุณทำแบบแบบแบบนั้นบ้าง คุณเลือกที่จะทำแบบเขา คุณเลือกที่จะใช้วิธีของเขาในการจัดการเขาอีกทีหนึ่งในตรงนี้ อืม นะ ในพลังงานนี้นะคะ เขาเคยทำยังไง เขาก็จะต้องได้รับอย่างนั้น เหมือนกับเป็นการสนองกลับ เป็นการที่ดูเหมือนกับว่า อ่า เหมือนกับอะไร เขาเรียกว่าอะไรอะ กรรมใดใครก่อกรรมนั้น ย่อมสนองนะคะ เป็นอารมณ์นั้นไป The Sun The Death Judgment The Wheel of Fortune The Devil นะคะ The Devil บ่งบอกถึง ความเจ้าอารมณ์นะคะ แล้วก็ เซียโอลันในตรงนี้นะคะ เซียนะคะ เซียโอลันในตรงนี้ ก็มีเจ้าตัวเดวิลในตรงนี้ด้วยอยู่ในมือนะคะ บ่งบอกได้ว่าเขากอดเก็บความรู้สึกในตรงนี้เอาไว้ เขาได้เหมือนกับ ทำตัวเหมือนกับว่าเขามีความรู้สึกดี สบายใจรับได้ทุกสิ่งอย่าง แต่ว่าแท้จริงแล้วเขากอดเก็บความรู้สึกทุกสิ่งอย่างไว้ เขาเก็บกดเอาไว้อยู่ข้างในภายในเขา อบอุ้ม ถือความรู้สึกนี้เอาไว้หรือความสัมพันธ์นี้เอาไว้นั่นเอง หรือกุมความลับเอาไว้ในตรงนี้นั่นเองว่าจริงๆแล้วเขารู้แล้วว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันคืออะไร แต่เขากุมมันเอาไว้ เขาอดทนเพื่อที่จะไม่เปิดเผย หรือไม่นำมันออกมา เพียงเพราะว่าต้องการที่อยากจะรักษา แล้วก็เพียงเพราะต้องการที่อยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นไปในทิศทางที่ดี เขาพยายามอดทนอดกลั้นแล้วนะคะ เป็นอารมณ์นั้นนะ แต่ว่าในตรงนี้นะคะกำลังจะมาบ่งบอกได้ว่าตัวคุณนั้นน่ะ ได้มีความสุขกับการที่ เหมือนกับได้มีการเปลี่ยนแปลงอะ และ judgment และ judgment ในตรงนี้ก็คือ การให้โอกาส การให้โอกาส โอกาสใหม่ๆ หรือสิ่งใหม่ๆ คือพูดง่ายๆว่า คุณร้องขอสิ่งใหม่ๆหรือการเริ่มต้นใหม่หรือการจบจากสิ่งเก่าไปสู่สิ่งใหม่ในตรงนี้ และโอกาสนั้นเขาเปิดโอกาสให้กับคุณนะคะ แต่ว่าความรู้สึกของเขาที่เขานั้นกอดกอดเก็บเอาไว้หรือกุมเอาไว้ในตรงนี้มันไม่ได้จางหาย ถึงแม้เขาจะบอกว่าเขาโอเคเขายังต้องการคุณ เขายังอยากมีคุณ เขาอยากจะให้โอกาสกับคุณก็ตามแต่ไอในความรู้สึกที่ ที่เขามีอ่ะ มันก็ยังคงมีอยู่ในนั้นแต่เพียงแค่ว่าเขาพยายามที่จะปรับเปลี่ยนใหม่ พยายามที่จะทำให้คุณนั้นได้มีความรู้สึกว่า โอเคเราให้โอกาสคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างคือเริ่มต้นใหม่นะแต่ว่า ในใจไม่เลย คือการกระทำหรือคำพูดที่อยู่ภายนอกอ่ะ คือโอเคต้องการเริ่มต้นใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงหมดเลยภายนอก แต่ภายในยังคงเดิม ยังกังวลถึงเรื่องราวต่างๆว่า สิ่งเหล่านั้นจะเกิดขึ้นไหมและจะเปลี่ยนไปได้จริงหรือเปล่าเท่านั้นเอง นะคะ คือพูดง่ายๆว่าเขามีความกังวลอยู่ตลอดเวลานะ มีความระแวงอยู่ตลอดเวลา คือเขายังมีความต้องการพร้อมจะให้โอกาส แล้วเขาก็จะคอย ดูว่าคุณนั้นเปลี่ยนไปจริงไหม แล้วสิ่งเหล่านั้นจะกลับมาอีกไหมแต่เขาก็จะมีพลังงานที่ จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันเปลี่ยนแปลงได้จริงๆเขาพยายามที่จะปกป้องตนเอง ทุกสิ่งทุกอย่างเขา เขาให้โอกาสคุณแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ เนื่องด้วยกาลเวลา แล้วก็ แล้วแต่ช่วงจังหวะ สถานการณ์ในตรงนี้ด้วย คือเขามีความรู้สึกเหมือนกับ ความรู้สึกเขาอะทุกสิ่งทุกอย่างอะความรู้สึกเดิม ทุกอย่างเดิมหมดเลยแต่เพียงแค่ว่าเขาพยายามที่จะปรับเปลี่ยนการกระทำหรือการแสดงออกให้มันดูใหม่ขึ้น บ่งบอกถึงการให้โอกาสคุณหรือให้คุณนั้นได้รับโอกาสนั้นเพื่อที่จะได้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น อย่างจริงจัง อย่างจริงๆในตรงนี้เกิดขึ้นนั่นเองนะคะสิ่งที่เรามองเห็นในตรงนี้ก็คือเขาจะทำให้คุณนั้นมีความสุข กับสิ่งที่เขานั้น ทำหรือทำให้คุณนั้นมีความรู้สึกว่าคุณได้รับโอกาสและคุณพึงพอใจ แต่เรามองว่า The Devil ในตรงนี้คือเขายึดติดอยู่พอสมควรนะเขามีความหึงมีความหวง ไม่พึงพอใจยังไงก็ยังคงไม่พึงพอใจอยู่อย่างนั้นแต่เพียงแค่ว่าเขาจะซ่อนความรู้สึกเหล่านั้นเอาไว้ข้างใน ไม่แสดงออกมาไม่นำมันออกมานะคะก็เหมือนกับใบนี้ที่เขานั้น กอดเก็บ อุ้มและถือเอาไว้เป็นอย่างดี นะคะ เขาจะไม่มีวันลืมเขายังจดจำอยู่นั่นเอง แต่เขาจะทำเหมือนกับว่าเขาลืมไปแล้ว เขาเริ่มต้นใหม่แล้วเขาทำใหม่ได้แล้วในสิ่งเหล่านั้นนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้นะ คุณก็จงสม่ำเสมอ เพราะเขาจะเฝ้าดูคุณ เฝ้าดูแล้วก็จับตามองสถานการณ์แล้วก็ การกระทำของคุณในตรงนี้นะ ไม่ว่าคุณนั้นจะทำอะไรหรือกำลังจะบอกอะไรกับเขาในตรงนี้ เรามองได้เลยว่าคุณจะต้องระวังเป็นอย่างดี และคุณคิดจะเริ่มต้นหรือขอโอกาสเขาแล้ว คุณจะต้องใช้โอกาสนี้ให้มันเป็นให้เป็นประโยชน์จริงๆนะคะ เพราะเรามองเห็นถึงการว่าจริงๆแล้วเขาไม่อยากจะให้โอกาสนี้เลย จริงๆแล้วเขาไม่ได้อยากจะให้อภัยเลย แต่เนื่องจากว่าเขายังตัดคุณไม่ได้ เขายังรู้สึกดีอยู่ แล้วเขาก็มีความรู้สึกเหมือนกับ ถ้าเขาไม่ให้โอกาสคุณนะมันเหมือนกับใจดำจนเกินไป เขาก็เลยเหมือนกับว่าโอเคให้โอกาสสักครั้งหนึ่ง แต่ในครั้งนี้จะเป็นยังไงก็แล้วแต่ เขาจะคอยดู แต่ถ้าดีก็ไปต่อพึงพอใจก็ไปต่อ แต่ถ้าไม่ใช่ไม่พึงพอใจไม่โอเค เขาก็ปล่อยเหมือนกัน นะคะ เพราะว่าเขามองว่าจริงๆแล้ว การให้โอกาสอะไม่ควรที่จะมีด้วยซ้ำ แต่ถ้าให้แล้วคุณไม่สามารถรักษามันไว้ได้ เขาก็จะปล่อยไปนั่นเองนะคะ Very soon. This could be the one. It is safe for you to love. First. Past life relationship ในฝั่งของคุณนะคะ เขาบอกว่าเร็วๆนี้คุณจะได้รับโอกาสและโอกาสนั้นน่ะ ก็คือเป็นของคุณ คุณควรค่าที่จะได้รับโอกาสนั้น แต่ยังไงแล้วก็ให้คุณนั้น รักษาแล้วก็ ดูแลมันให้ดี เพราะว่าความรักในครั้งนี้นั้นเป็นความรักที่ปลอดภัย เป็นความรักที่สามารถที่จะกระทำได้โดยที่ไม่ต้องระแวงใดนะคะ จะมีการเริ่มต้นมีการให้โอกาสกัน ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม คุณครูคุณคุณคือคู่ของกันและกัน นะคะ คุณคือคนของกันและกัน เป็นคู่ของกันและกันมา เป็น เป็นคนในอดีตชาตินะคะ คุณเกิดมาเพื่อกันและกันในตรงนี้ ไม่ว่าคุณจะผิดกี่ครั้งเขาก็ให้อภัยคุณ และเขานั้นทำพลาดอะไร คุณก็จะให้อภัยเขา คือต่างฝ่ายต่างจะมีโอกาสให้กันและกันอยู่เสมอๆ ถึงแม้ว่าจะมีความโกรธเข้ามาแทรก จะมีความ เบื่อ มีความท้อ มีความทุกสิ่งอย่างที่จะ เหมือนกับเป็นพลังงานที่เหมือนกับว่าถ้าคุณนั้นไม่มีสติในการที่จะนำพาความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ไอ้ความรู้สึกที่ทำให้คุณนั้นเหนื่อยท้อหรือ พลังงานที่ไม่อยากจะให้โอกาสโอกาสในตรงนี้มันก็จะมาครอบงำ ครอบงำแล้วก็จะดึงคุณหรือหรือพัดพรากคุณออกจากกัน ตรงนั้นนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วคุณจะต้องมีสติแล้วก็มีความใจเย็นมีสมาธิในการที่จะสานความสัมพันธ์หรือเดินหน้าความสัมพันธ์ต่อไป ทั้งคุณและเขาในตรงนี้จะต้องมีสมาธิแล้วก็มีสติให้มากพอ และมีการวางแผนอย่างรอบคอบในการที่จะดำเนินเดินหน้าความสัมพันธ์นี้ออกไปได้ แต่ว่าเร็วๆนี้แหละคุณจะได้รับโอกาสนะคะโอกาสที่คุณนั้นจะได้รับอ่ะคือ เร็วๆนี้แหละแต่แต่ว่ายังไงแล้วอ่ะคุณจะต้อง ระมัดระวังในเรื่องของ ความที่แบบ ผิดพลาดนิดนึงนะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจำเป็นที่ต้อง อยู่ในจุดใหม่เลยเพราะว่าคุณอาจจะคบกันมาแบบ สิบปีอย่างเงี้ยสี่ปีห้าปีถึงสิบปีในตรงเนี้ย แต่ยังไม่ว่าอย่างไงแล้วไม่ว่าจะกี่ปีก็ตามคุณจะต้องกลับย้อนไปอยู่จุดที่หนึ่งใหม่ นะคะคุณจะต้องมีความระมัดระวังมีความระแวดระวังแต่ว่ายังไงแล้วไอ้การระมัดระวังในตรงเนี้ยมันเป็นการที่ ไม่ให้คุณนั้นประมาทจนเกินไปแต่ไอ้ความเป็นจริงแล้วอะคือความสัมพันธ์ในครั้งนี้ปลอดภัย นะความจริงเราไม่ต้องระวังก็ได้แต่ว่าก็ให้ระวังไว้ยังไว้ก็ดีนะคะจะได้ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยประมาทจนเกินไปแล้วถึงเวลาพลาดขึ้นมาก็จะได้แบบรู้ว่าเราพลาดอะไรนั่นเองนะ Divine Animal นะคะ Attempted to นะคะ Let's go Joy Soulmating Soul Tree นะคะ คุณและเขามีความมั่นคงต่อกันและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ประทานพร แล้วก็มาเตือนทำให้คุณนั้นได้รู้ถึงความจริงว่าคุณนั้นควรที่จะเดินออกมาเพื่อที่จะ มุ่งหน้าไปสู่ความสุข ความ สงบสุข เพื่อที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น เป็นไปในทิศทางที่คุณนั้นต้องการอย่างเช่นคุณต้องการเขาคนนี้ใช่ไหมขอโอกาสจากเขาใช่ไหมเขาให้โอกาสมาแล้วคุณจะต้องเดินหน้าสู่ความจริงว่าเออในวันนี้เราได้โอกาสมาแล้วเราจะต้องระมัดระวังในการที่จะไม่ให้ก่อเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นอีกถึงแม้ว่าความรักในครั้งนี้นั้นมันดูเหมือนกับว่าไม่ว่าจะทำผิดกี่ครั้งเขาก็จะให้โอกาสอย่างนั้นก็ตามแต่ว่ายังไงแล้วเราก็ไม่ควรที่จะทำผิดซ้ำผิดซ้อน ในเมื่อเราได้รับโอกาสเราก็ต้องทำโอกาสเนี้ยให้มันดีที่สุด สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะมาเตือนทำให้คุณนั้นได้ตื่นรู้ได้รู้ถึงความเป็นจริงว่า ความผิดคืออะไรความถูกต้องคืออะไรและให้เดินหน้ามาและคุณจะได้พบเจอถึงความสุข ความสุข ตั้งแต่แบบ ในความรู้สึกเลย มันจะเป็นเหมือนกับว่าโอกาสในครั้งนี้นั้นมันเป็นเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข เต็มเปี่ยมไปด้วยความประทับใจ ความพึงพอใจ กับสิ่งที่เขานั้นมอบให้ หรือมอบโอกาสในครั้งนี้ให้กับคุณอีกครั้งหนึ่ง คือเหมือนกับว่า คนที่เคยใช้ชีวิตแบบสุขสำราญ ไม่ได้คิดอะไร เหมือนกับว่าไม่ได้โฟกัสอะไร อะไรมากนักในตรงเนี้ยนะคะ เหมือนกับ เอาเอาแต่ใจไปวันๆทำตัวเป็นเด็กไปวันๆในตรงเนี้ยนะคะแต่จู่ๆได้โอกาสครั้งนี้เกิดขึ้นมันทำให้คุณนั้นได้รู้ได้ตื่นตัวได้ตื่นรู้ได้โตเกิดขึ้น และการที่ทำให้คุณนั้นได้รู้ในตรงเนี้ย และทำให้คุณโตเกิดขึ้นน่ะมันทำให้คุณนั้นกล้าที่จะเดินออกมาจากจุดเดิมๆหรือสิ่งเดิมๆพฤติกรรมเดิมๆในตรงนั้น แล้วมันก็มีความให้มีความ รู้สึกว่าอืมความเป็นจริงแล้วอะ ถ้าฉันทำแบบเนี้ยมันดีตั้งนานแล้ว ไอ้ก่อนหน้าเนี้ยฉันอาจจะทำเหมือนกับเอาแต่ใจตัว เก๊กฟอร์มมีอีโก้ อะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานาซึ่งมันไม่คู่ไม่ควรไม่ควรกระทำแล้วก็บ่งบอกถึงความที่แบบนิสัยไม่ดีเลยตรงนี้ ฉันน่าจะเดินออกมาฉันน่าจะมีการแก้ไขตั้งนานแล้วน่าจะรู้ตัวตั้งนานแล้วในตรงเนี้ยนะคะพอคุณรู้ตัวปุ๊บคุณจะมีความรู้สึกถึงความเป็นจริงแล้วก็จะมีความสุขมากขึ้นแล้วก็มีความแบบ ภูมิใจในตนเองนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกมันจะเป็นความรู้สึกนั้นนะคะโอเคเนาะแล้วเรามาดูกันนะคะว่า พลังงานตัวตนของเขานั้นเป็นยังไง พลังงาน พลังงานที่เรามองเห็นนะคะในพลังงานตัวเขานะ อันนี้คือพลังงานตัวเขา ซึ่งเรามองเห็นถึง บุคคลที่มีหมายเลขสี่ หมายเลขสี่ในตรงนี้ก็คือบ่งบอกถึงความมั่นคง ถึงครอบครัว นะคะ ถึงความที่แบบ เป็นคนที่พูดตรง จริงใจนะคะมีความที่แบบตรงไปตรงมารู้สึกยังไงก็ว่าไปอย่างนั้นนะคะ อาจจะพูดแรงในบางครั้ง แต่เขาก็ไม่ได้คิดที่อยากจะมีความลับอะไรกับคุณนะ เขาเปิดเผยกับคุณเขาบอกคุณหมดทุกสิ่งทุกอย่าง และเขาก็กลัวความสูญเสียการพลัดพรากเกิดขึ้น เขาคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีกุมเกิดวันเสาร์ได้นะคะ สิ่งที่เรามองเห็นในตรงนี้เนาะ แล้วก็เป็นชาวราศีเมษได้นะคะเมษสิงห์ธนู ประมาณนี้เลยนะคะนี่คือพลังงานเนาะก็คือเมษสิงห์ธนูในตรงนี้ก็คือเป็นชาวธาตุไฟ นะคะ ชาวราศีเมษนะคะ ชาวราศีกุมนะตรงนี้ก็คือชาวธาตุลมกุมตุลเมถุน นะคะ อืม มีความมั่นคง มีความซื่อตรง มีความตรงไปตรงมา แต่แอบใจร้อน มีความเก็บกด มีความวู่วามอยู่ในใจนะคะ มีความคิดเร็วทำเร็วนะคะ แต่ว่ายังไงแล้วทั้งหมดทั้งมวลในตรงนี้ก็ จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนั่นเองเนาะ โอเคนะคะ ประมาณนี้นะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ